อ่ะเพลงสุดท้ายครับผม ขอยืนร้องข้างบนนี้แล้วกันเนาะ อ๋อทะเลดาวด้วยเหรอฮะ ได้เลยครับ เมื่อยังตัวเล็กฉันเริ่มที่จะหัดบิน และคงมีเพียงแค่ปีกน้อยๆฝืนสู้ลม หลายครั้งที่บินขึ้นไป หล่นลงมาหัวใจมองไม่ แต่ฉันยังรู้ว่าเธอเฝ้าดู อาจบินไม่สูงลิบไกลมากมายเท่าไร หัวใจบางคราวอาจเคยหวั่นไหว แต่เพราะมีลม ที่พัดอยู่ใต้ปีกฉันส่งให้ลอยสูงขึ้นทุกวันฉันจึง มุ่งมั่นจะโบยบิน มองกลับไปในวันวานผ่านมาเรื่องราวมากมายความสุขความทุกข์กลายเป็นดังครู ไม่ว่าจะบินไปไหน หัวใจก็ยังรับรู้ เธอนั้นเป็นแรงลมและเป็นแรงใจ และมาวันนี้ฉันเองพร้อมที่จะบิน เพราะเธอยังคงเชื่อใจในฉัน ด้วยแรงลม ด้วยรักที่มาจากใจจะอยากเห็นฉันก็จะไป สูงเท่าไรก็จะบิน ให้ถึง สวยงามมากฮะทะเลดาวนะฮะ แม่สวยสวย สวย ที่พัดอยู่ใต้ปีกฉันส่งให้ลอยสูงขึ้นทุกวัน มองกลับไปในวันวานผ่านมาเรื่องราวมากมายความสุขความทุกข์กลายเป็นดังครู ไม่ว่าจะบินไปไหน หัวใจก็ยังรับรู้ เธอนั้นเป็นแรงลมและเป็นแรงใจ และมาวันนี้ฉันเองพร้อมที่จะบิ เพราะเธอยังคงเชื่อใจในฉัน ด้วยแรงลม ด้วยรักที่มาจากใจ จะอยากเห็นฉันก็จะไปสูงเท่าไร ก็จะบิน ให้ถึง สูงเท่าไรฉันจะบินให้ ถึง ขอบคุณครับขอบคุณดนครับขอบคุณทะเลดาวทุกคนด้วยฮะสวยงามมากนะฮะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทางเจ้าภาพขอบคุณทางนักดนตรีพี่แดนเซอร์ด้วยนะฮะที่เล่นรอนะครับวันนี้มาช้ายอมรับนะฮะ แล้วก็ขอบคุณทางผู้ใหญ่ด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะฮะที่มาร่วมให้กำลังใจในวันนี้นะครับผม และแม่ เอฟ ซี ที่มาจาก งานที่แล้วก็มาที่ด้วยนะฮะขอให้ท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับวันนี้ไรอัลการบินหมูร้านแล้วครับขอตัวไปก่อนสวัสดีครับไม่กลับแล้วจ๊ะอ๋อนอนเวทีเนาะนอนเวทีโอเคครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับลาทุกคนครับ
และนี่คือลูกชายแห่งชาติครับไรอัลกาจบัณฑิตครับนะฮะ
ขอบคุณครับ
ช่วงนี้นะฮะกับพวกเราทีมงานของกะทิคอมโบครับผิดพลาดพลั้งไปขออภัยด้วยกราบขอบคุณสำหรับนะฮะคณะกรรมการกราบขอบคุณสำหรับผู้ใหญ่ที่ใจดีกราบขอบคุณสำหรับมิตรรักนางรำกราบขอบคุณสำหรับคุณแม่คุณแม่และคุณแม่ด้วยแล้วกันนะฮะเดินทางกลับบ้านความปลอดภัยครับ ขอให้ท่านนะฮะที่มาตรงนี้นะครับจงมีแต่ความสุขความร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนครับโอกาสหน้าจะเจอกันใหม่ครับกับผู้ที่วานของกะทิคอมโบกะทิแบนจากทีมงานที่มีมาตรฐาน
บ๊ายบายครับกลับบ้านปลอดภัยครับ
นะครับเดินทางกลับบ้านความปลอดภัยครับโชคดีมีเงินใช้ราตรีสวัสดิ์ครับ
แปดสี่เจ็ดแค่เจ็ด